สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนครูตุ๊กนะคะ วันนี้ครูตุ๊กมีงานมาให้นักเรียนทำช่วงโควิดนะลูก นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราเรียนค้างกันไว้เรื่องคำกริยาเนาะครูตุ๊กหวังว่าลูกๆคงจำได้ทุกคน คราวนี้มาดูใบงานคำกริยากันค่ะ เด็กดูใบงานใบแรกนะคะลูกคำกริยาต่อไปนี้ เราเอาไปจัดตามประเภทเลยเนาะมันจะมีคำกริยาอกรรมกริยาก็คือคำกริยาที่ไม่มีกรรมมาวางไว้ข้างท้าย และสกรรมกริยาก็คือกรรมที่กริยาที่ต้องมีกรรมมาไว้ข้างท้าย ตัวอย่างเช่น เด็กต้องเอาคำที่คุณครูให้นะคะลูกมาใส่ เช่นคำว่า บิน จะอยู่อกรรมกริยาเห็นไหมคะ ต่อไป ปลูก จะอยู่สกรรมกริยาเห็นไหมลูก เด็กๆก็เอาคำในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมาใส่โอเค ต่อไปอีกหน้าหนึ่งเติมคำกริยาในช่องว่างให้ถูกต้องดูนะคะคำกริยาเช่นนะคะลูก แม่ จุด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 ปลาทู แม่กินปลาทู แม่ทอดปลาทู แม่ขายปลาทูได้หมดเลย คงเข้าใจนะคะลูกคำกริยาโอเคเนาะอ่ะไปหน้านี้เติมคำกริยาลงในสำนวนโวหารต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ตัวอย่างนะคะลูก ข้อที่หนึ่งกา กาคาบพริก โอเคนะ เด็กๆต้องค้นคว้าสำนวนโวหารแล้วแหละ โอเคนะคะลูก หาใน Google ก็ได้ แล้วเด็กๆจะรู้นะคะลูกว่าเราจะต้องเติมคำอะไรลงไปในแต่ละข้อ โอเคเนาะ